สวัสดีครับ ผมเอ็ม รถซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาอยู่ที่โรงงาน S-SPORTY กันอีกแล้วนะครับต้องบอกเลยว่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาเจาะเจ้าคันนี้ครับคันนี้เนี่ยเป็น Nissan Navara ใหม่นะครับที่ทางเฮียสุวิทย์นะครับจับมาแต่งนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเฮียได้บอกผมตั้งแต่คราวที่เรามาถ่ายคันมิตซูบิชิไททันเนี่ยว่าเดี๋ยวจะซื้อนาวาร่ามาแต่งนะครับแล้วตอนนี้แต่งเสร็จเรียบร้อยนะครับนอกจากชุดแต่งนะครับที่เป็นชุดแต่งรอบคันของ S-SPORTY เนี่ยเฮียก็จัดการเปลี่ยนเบรกนะครับจับโหลดจัดทรงเปลี่ยนล้อแม็กนะครับต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยเป็นอะไรที่หล่อมากๆนะครับสำหรับใครที่เป็นสาวกนาวาร่านะครับต้องดูคลิปนี้เลยครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปคุยกับเฮียดีกว่าเกี่ยวกับรถคันนี้ครับโอเคไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพี่เอ็มครับผม
แนะนำตัวกันอีกทีครับเฮีย
ครับผมสุวิทย์ครับผมจากS-SPORTY ครับผม
นะครับหลายๆคนเนี่ยเห็นเฮียบ่อยแล้วนะครับจำได้แล้วแหละก็อย่างเมื่อคราวที่แล้วเรามาถ่ายคันนี้ไปตอนนั้นกระแสตอบรับเป็นไงบ้างเฮีย
<laughs> ครับผม ดีมากเลยครับผมหลังจากนั้นมาปุ๊บเนี่ยยอดปังเลยครับ
ใช่ไหม
ปังอย่างเดียวครับจาก4ประตูมิตซูยอดขายน้อยกลายเป็นตอนนี้คือรถผลิตไม่ทัน
ฮะ อ๋อนะครับคือตอนนี้ต้องรอรถแล้ว
รอรถครับใช่ครับผมคือรถผลิตไม่ทันไปเรียบร้อยแล้วครับผมทั่วประเทศ
ครับ ฮะ โอ้โห
คืออาจจะไปแบบคลิปเอ็มด้วยส่วนหนึ่งครับผมอันนี้เลย
ผมว่าก็ส่วนหนึ่งเป็นเพราะชุดแต่งของเฮียด้วยนะเพราะว่าพอชุดแต่งของเฮียเนี่ยมันเปลี่ยนมิติการแต่งรถไปเลย
<laughs> ครับผม
นะครับจากปกติเนี่ยคนก็จะบอกว่ามองว่ามิตซูเนี่ยโอเคก็สวยอยู่แล้วแหละ
ครับผม
แต่ก็แบบยังเป็นรองกับค่ายดังๆค่ายใหญ่ๆ
ครับผม
พอมาเจอชุดแต่งของเฮียไปปุ๊บเหมือนคนหลายๆคนเปลี่ยนใจเลย
ก็คือว่าเราแค่เติมให้เต็ม
ครับ
ประมาณนั้นคือเติมให้เต็มคือรถสวยอยู่แล้วทุกคันเนี่ยของเราเนี่ยสวยทุกคันอยู่แล้วถ้ารถเดิมๆก็สวยอยู่แล้วรถเขาขายด้วยตัวมันเองแต่เรามีหน้าที่คือไปเติมแต่งหน้าทาปากเพื่อให้มัน
ครับ ใช่ สวยขึ้น
สวยขึ้นครับผมทันสมัยขึ้นครับผม
นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าอย่างนาวาร่าเนี่ยผมก็เคยถ่ายไปแล้วนะเป็นนาวาร่าเดิมๆแล้วจัดทรงใช่ไหมครับคนก็ว่าสวยแล้ว
ครับ ครับ ครับ
เจอของเฮียเข้าไปโอ้โหนี่เป็นไงหล่อไหมนะครับคันนี้เป็นนาวาร่าตัวเตี้ย
ใช่ครับแต่ว่าตัวเตี้ยครับผม
นะครับอันนี้เฮียจัดทรงใหม่เรียบร้อย
จัดทรงเรียบร้อยครับผมก็คือ
ข้างหน้าโหลดประมาณกี่นิ้วครับเฮีย
ข้างหน้าโหลด 4นิ้วครับผมหลัง6นิ้วครับผมก็บอกว่าปราบเซียนครับบอกให้มันยากยากจริงทั้ง
ครับ
modify ตัวกันกระแทก modify ตรงซุ้มล้อ
ครับ ฮะ
ตอนแรกเนี่ยโหลดมา6นิ้วคนที่รับโหลดอะนะเขาไปลงกันผมเห็นปุ๊บผมก็เลยไปเอาขึ้น
ครับ อ๋อ
<laughs> มันใช้งานจริงไม่ได้
คือรอบแรกที่ผมเคยเอารูปเฮียมาลงอ่ะที่มันเป็นรถแบบเดิมๆเลยแล้วเปลี่ยนแม็กแล้วก็โหลด
โหลดหน้า6หลัง7ผมว่ามันไม่ไหว มันใช้งานจริงยากเพราะว่าหนึ่งคือมันมีที่เป็น rack อยู่ข้างล่างตัวเนึงงั้นนั่นน่ะมันห้อยห้อยมาก
ครับมี rack อันนี้ rack ยังเอียงเลยนะ
อันนี้ก็คือเราพยายามทำแล้วทำถึงที่สุดแล้ว
แต่ระยะตอนนี้คือเป็นระยะที่พอใช้งานได้
ใช้งานได้ครับผม4 นิ้วซอ 5
นะครับอันนี้คือ5 นิ้วสอด
นิ้วซอใช่ครับผมกำลังสวยกำลังสวย
ถือว่าโอเคเลย นะครับต้องบอกเลยว่าสำหรับเฮียเขาเนี่ยแต่ละคันแต่ละคันเนี่ยเขาแบบโหลดแบบไม่ธรรมดาหมด
ผม
Highlander ที่แปลงเป็นหน้า MU-X เนี่ยคันนั้นก็โหลดสุดเหมือนกัน
นิดนึงมันต้องแบบว่านะแต่งให้คนเขาดูว่าความเป็นไปได้
นะครับ ครับ
มันเป็นไปได้มีจริง
แล้วก็ใช้ได้จริงๆแล้วตอนนี้
ใช้ได้จริงครับผมทดลองขับเรียบร้อยแล้ว
นะครับ นี่อันนี้คือข้างหน้านะครับแล้วข้างหน้าเฮียอันนี้ชุดแต่งของเฮียมีอะไรบ้าง
ก็มีเหมือนเดิมงานครอบครับผม
ครับ ครอบนี้ชิ้นไหนครับ
งานครอบ ได้ชิ้นนี้ครับผมชิ้นนี้ก่อนเลยชิ้นนี้ชิ้นนี้ครับผมแล้วก็ตัวนี้
ทั้งชิ้นนี้เลย ครับ ฮะ อ๋อ
ครับผมสีแดงครับผมใช่นี่ Not One ชุดนี้เราจะใช้ชื่อคำว่า Not One ไม่ใช่ Sport One
น็อตวัน ครับ
ครับผมเป็นชื่อใหม่สำหรับนิสสัน
นะครับ นี่จริงๆสำหรับงานครอบของเฮียเนี่ยถ้าดูอย่างเงี้ยเราดูไม่ออกนะว่างานครอบหรือว่าทำสี เพราะว่ามันไม่ได้นูนออกมาเยอะ
ครับผม
มันพอดีเข้าไปพอดีเป๊ะเลยอะนะครับ
ใช่ครับผม
นี่คืองานครอบหมดเลยทุกชิ้นนะครับ
ใช่ครับ
และสามารถที่จะถอดออกได้
ปกติครับผมถอดได้อะไรได้ปกติครับผมใช่
ครับ อันนี้คือชุดแรกนะครับแล้วชุดที่2เฮียตัวนี้ใช่ไหม
ครับ สเกิร์ตครับผมสเกิร์ตหน้าเลย
นี่ อันนี้คือชิ้นเต็มเลย
ชิ้นเต็มเลยครับผมขึ้นนี่เลยครับผม
นะครับ ก็คือจะใช้เป็นสีเดียวกับสีตัวรถซึ่งสีตัวรถเขาเป็นขาวมุก
สีเดียวตัวรถครับผม ใช่ครับผม
นะครับแล้วก็มีตัดสีดำ
ดำเงาครับผมแล้วก็ตัด
มีดำเงาดำด้าน
ดำด้านแล้วก็แดงด้าน
ครับ นี่แล้วก็จะมีโลโก้ทาง S-SPORTY ด้านข้างนะครับ ทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าการเข้ารูปของงาน S-SPORTY นี่ก็คือแบบเข้ารูปเป๊ะ
ครับผม
สนิทหมดนะครับอย่างพวกนี้ก็คือประกบเข้าไปได้เลย
ปกติเหมือนเดิมแปะ
ไม่ต้องตัดต่อไม่ต้องอะไรเลย
แปะเลยครับผมแปะเลย
ครับ อย่างสมมุติถ้าใครแบบว่าเบื่ออยากจะเอาออกก็ถอดออกได้ปกติ
ก็ออกได้ปกติไม่มีปัญหาเพราะเรามียางเดินป้องกันหมด
ครับ
ครับผม
นี่แล้วก็จะมีสติกเกอร์อันนี้สติกเกอร์เฮียติดเอง
อ่ะแน่นอนครับผมใช่ครับผมสติ๊กเกอร์
ใช่ไหม ไฟหน้าเป็นแบบนี้อยู่แล้วหรือเฮียมาเปลี่ยน
ไม่ครับผมเราเปลี่ยนอีกแล้วครับตัวนี้เปลี่ยนไฟหน้าเป็นตัวท็อป
ครับ
กับไฟท้ายหลังเป็นตัวท็อปครับผมใช่ครับผม
อ๋อก็คือเปลี่ยนไฟหน้าของตัวสูงมาใส่
ใช่ครับผมใช่ครับผม
นะครับ เมื่อคราวที่แล้วที่เราไปถ่ายเราจะเห็นว่าปกติไฟหน้าถ้าเป็นตัวเตี้ยจะเป็นฮาโลเจนธรรมดา
ไฟหน้าธรรมดาครับผมหล่อต้องหล่อนิดนึง
นะครับนี่เฮียก็จัดการเปลี่ยนอ๋อ
ไหนหน้าเขาหล่ออยู่แล้วเสริมต้องเสริมต้องเสริม
ถึงว่าทำไมหน้าดูดุขึ้น
ครับ
นะครับและหลายคนมองอาจจะนึกว่าเป็นตัวสูงไม่ใช่ตัวเตี้ย
ไม่ใช่ตัวเตี้ยครับตัวเตี้ย
นะครับ ด้านข้างก็จะมีสเกิร์ตข้างนี่ก็จะเป็นตรงเข้ารูปเหมือนกันปกตินะครับสำหรับตัวเตี้ยของเขามีเฉพาะ cab ถูกไหมเฮีย
ใช่ครับถูกต้องเขาไม่มีสี่ประตูครับ
ไม่มีสี่ประตู
ใช่ครับผมมีแต่ว่าแคปอย่างเดียว
นะครับจริงๆก็เป็นอะไรที่แปลกนะปกติเราก็จะเห็นแบบรถเตี้ยของค่ายอื่นๆเขาจะมีสี่ประตูด้วย
ครับใช่ครับผม
แต่อันนี้เขาจะมีแต่เฉพาะ cab อย่างเดียว
ครับ
นะครับแต่ cab ของเขาเนี่ยผมแอบเห็นว่ามีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งคือเขามีแอร์ด้านหลังอันนี้คนชอบมากเลยมีแอร์ตอนหลังให้คนนั่งข้างในด้วย
<laughs> ใช่ครับ
นะครับแล้วก็อันนี้
ครอบกระจกมองข้างดำแดงครับผม
ครับ นี่ เฮ้ยอันนี้เป็นมิติใหม่ของชาวนิสสันเลยก็ว่าได้สำหรับกระบะปกติเขาก็จะไม่มีชุดแต่งแบบนี้รอบคันใช่ไหมเฮีย
ครับ ไม่
ไม่เคยเห็นเลยผมก็ไม่เคยเห็น
มีนาวาร่าไม่เคยเหมือนพี่ซูเลยครับไม่เคยในรอบหลายเจเนอเรชั่นไม่มีเลยไม่เคยมีครับผม
ครับ ครับ นี่อาจจะเป็นมิติใหม่เหมือนกับเมื่อครั้งที่แล้วก็ได้ที่ตอนมิตูเนี่ยพอมีชุดแต่งของเฮียไปเนี่ยขายดีเลย
ขายดีครับผม
ไม่แน่นาวาร่าก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่อาจจะเกิดอย่างนั้นขึ้นนะครับแล้วก็จะมีด้านหลังอีกอันนี้ก็มี
<laughs>
sport bar เหมือนกันรูปทรงมันคล้ายๆกับพวกของรีโวของ
มิโซดีแม็ก
D-Max มันใส่ด้วยกันได้ไหม
ไม่ได้ทำใหม่ครับขึ้นโมใหม่
อ๋อ ตรงรุ่นรุ่นใครรุ่นมัน
ใช่ครับผมขึ้นโมใหม่ครับตัวนี้ขึ้นโมใหม่เลยขึ้นโมใหม่
ครับ นะครับ นี่อย่างตัว sport bar นะครับอย่างที่ผมเคยอธิบายหลายๆคนไปว่าพอใส่ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยทำให้รถดูใหญ่ขึ้นดูอย่างช่วงตรงนี้ก็ดูกว้างขึ้น
มีมิติ
นะมีมิติมากขึ้น
มากขึ้น มันมีความอลังการ
ครับ
ครับผมแล้วมีความแบบเหมือนกับต่อให้มันเต็มขึ้นอีก
ของเดิมเส้นสายเขาเองนี่มันก็ดูโอเคอยู่แล้วนะ
คือตัว body เขาว่าโอเคอยู่แล้วเราแค่เสริมอีกนิดนึงปุ๊บเนี่ยคือแข่งขันกับคนอื่นได้เลยแข่งขันกับแบรนด์อื่นได้แน่ๆ
ใช่ เพราะว่าหน้าตาคือโอเคหมดเลยเฮียบอกว่าราคาเนี่ยถูกด้วย
โอ้ผมบอกให้เลยว่าเขาเป็นรถกระบะแคปเตี้ยที่สูงที่สุดในบรรดาทุกค่าย
อ๋อก็คือเป็นกระบะแคปที่ราคาถูกที่สุด
ครับ
ในบรรดาค่ายอื่นๆเลย
ค่ายอื่นใช่ถือว่าถูกที่สุดครับ
ออปชั่นทุกอย่างก็ใกล้เคียงกับค่ายอื่นอยู่แล้วปกติ
ถูกครับ
ครับ
ก็ใกล้เคียงกันหมดอยู่แล้วกันไฟฟ้าตรงนี้ก็ผมว่ามันครบแล้วครบเหมือนกัน
นี่แล้วก็ ดูดิ ล้อหลังเฮียก็ใส่เบรกนะ คือตอนเนี้ยของเฮียเนี่ยเป็นเบรก Endless หน้าหลังเลย
<laughs> อันนี้ก็จัดมาเป็น หน้า6 pot ใหญ่หลัง6
ครับ
pot เล็ก
โอ้โห6 pot หน้าหลังเลยนะล้อหลายๆคนคงอยากถามเป็นล้อคอสมิก
คอสมิกครับผมเหมือนเดิมครับ
นะครับนี่เลย ของเฮียทุกคันเป็นล้อคอสมิกหมดเลย
ครับผม
นะครับโหสวยมาก แล้วก็จะมีด้านหลังก็คืออันนี้เป็นสเกิร์ต
สเกิร์ตหลังครับผม
หลังอีกหนึ่งชิ้นเพื่อต่อให้รับกับตัว
ครับผมใช่ครับ อันนี้ครับ
กันชนหลัง
ใช่ครับ
นะครับ
ตัวนี้สปอยเลอร์ท้ายครอบเข้าไป
อันนี้เหมือนตัวสูงเลย
ของตัวเต็มก็มีอยู่แล้วมีเหมือนกันแต่ละครอบ
อ๋อครอบทับไปอีก
เขาทำอีกเพราะว่าจุดเด่นของเขาอะของนาวาร่าแบรนด์ไหนไม่มีแบรนด์เขามีถูกไหมสปอยเลอร์
ครับ อ๋อใช่ใช่
เราก็เลยมองว่าตรงเนี้ยไม่ทำไม่ได้
อ๋อ
ต้อง ขอแตะหน่อยขอแตะนิดนึงแปลงนิดนึง
อ๋อของเดิมมีอยู่แล้ว
ใช่
แต่เฮียครอบทับไปอีก
ครอบทับเพื่อให้มันแบบมีมิติมากขึ้น
อ๋อ แต่ทีแรกอะของเดิมที่เขามีก็คือจะเรียบๆไปเลยถูกไหมเฮีย
ใช่ครับเป็น
เราก็มาทำเส้นสายไป
ถูกต้องครับผมเพราะว่าอนาคตเนี่ยผมทำเนี่ยไม่ใช่เลยนะ
ฮะ ครับ
อนาคตเนี่ยผมจะทำที่วางแก้ว นั่งกินแล้วก็วางแก้วกินเบียร์เลยจัดไป
อ๋อ ตัวกันชนด้านหลังก็เหมือนกันทำเส้นสายให้รับกับตัวสเกิร์ตด้านข้าง
ครับผมตัวนี้จะออกแบบสเกิร์ตหลังเนี่ยเรียบๆไม่ได้ความอลังการเพราะเนื่องจากว่าตัวหน้าเขาดุแล้ว
ครับ ครับ ใช่
เราพยายามปล่อยให้ตัวหลังเนี่ยออกมาเรียบ
ครับ
เรียบเสร็จปุ๊บมันเหมือนกับว่ามันลงตัว
เราก็จะมีโลโก้เขาอันนี้เป็นสีดำนี่เฮียทำปะ
เปลี่ยนเป็นตัวท็อปอีกแล้วครับ
อ๋อเอาของ Pro 4X
ใช่ครับผม
อ๋อ
เปลี่ยนมา
ข้างหน้าก็เหมือนกันถูกไหม
เหมือนกัน
อ๋อ
ครับผมเปลี่ยนมา
ถึงว่าเอาจริงๆนะคือเฮียใส่ใจรายละเอียดมากเลย
มาแล้วก็นะอันนี้ที่เขาดีเราต้องหยิบมาให้ครับผม
ใช่ไหมตะกี้ถ้าผมไม่ถามเนี่ยผมก็จะไม่รู้นะว่าผมนึกว่าอย่างเงี้ยมาจากโรงงานเปล่าที่แรกมันเป็นสีโครเมียม
ครับผมถูกต้องครับ
นะครับเฮียก็มาเปลี่ยนเป็นสีดำของตัว Pro 4X
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีสติกเกอร์เนี่ยที่บอกนะครับ
ใช่ครับสติ๊กเกอร์ของทางร้านเลย
อุ้ยแน่นสวยงาม
ครับ
ไฟท้ายก็เปลี่ยนที่เฮียบอกแล้ว
พุ่งครับผมตัวท็อปเหมือนกันครับ
ครับ เป็นตัวท็อปเลยไฟท้ายตัวนี้ก็จะเป็น LED นะครับเป็นเส้นนี่
ครับ
สวยงามสุดยอดอะแล้วก็จะมีอีกหนึ่งชิ้น
ครับ
นะครับอันนี้เป็นสปอยเลอร์หลังนะครับ
ครับผม
โอ้โห
ขาดไม่ได้กระบะเราต้องมีสปอยเลอร์ต้องมีแก๊ปหลังคาทรงนี้ลูกค้าชอบ
ใช่ ใช่
ครับ
เสาอากาศอันนี้ปกติเขามีไหมเฮีย
ไม่มีเรียบ
อ๋ออันนี้เราแปะไว้เป็นครีบฉลาม
แต่ไว้ครับผมเรียบร้อยเป็นคลิปฉลามครับผมสำคัญเลยนี
นะครับ อันนี้เสาอากาศเดิมเขา
่ ไม่ครอบทำใหม่
ครอบเสาอากาศเดิม
ครอบใหม่
เฮียไม่ได้แค่ใส่ชุดแต่งของเฮียเข้าไปเฮียใส่ใจรายละเอียดพวกไฟหน้าพวกโลโก้ต่างๆโอ้โหแน่นมากนี่แล้วก็อย่างวันนี้เราก็จะได้เห็นรถทุกคันที่เราเคยมาถ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว
ครับ ครับผม
MU-X นะครับตัว Revo
เลโวครับผม
นะครับนี่ตัวมิตซูนะครับที่กำลังขายดีอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็อันนี้
ใช่ครับ
2020 นะครับโหเยอะมากเฮียสุดยอดแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยตอนนี้สำหรับรถเก๋งนะครับรุ่นนี้ก็สวยมาก
อีซูซุครับผมดีแม็ก <laughs> เอาไม่ได้กำลังมาเหมือนกันครับผม
เป็นนิสสันอเมร่านะครับอันนี้ของเฮียมีอะไรบ้างอันนี้
ครับ ครับผม อันนี้ก็จะมีขอบจางสเกิร์ตหน้า
ครับ
สเกิร์ตข้างครอบกระจกสปอยเลอร์ท้ายนะรอบคันสเกิร์ตหลังครับผมนี่เป็นชุดใหม่เลยชุด
ครับ
North One เหมือนกัน
ครับอ๋อเป็น
ครับผมเป็นชุดใหม่เลย
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นของนิสสันจะเป็น North One
ครับผมใช่ครับผมได้ใช้
นะครับ
North One
นี่เฮ้ยแล้วสปอยเลอร์หลังนี่เป็นตัวยกด้วย
สปอยเลอร์ตัวนี้เป็นงานเป่าครับผมใช่ครับเป็นงานเป่าครับเบามากงานเป่าขึ้นรูปเขาไม่ใช่เป็นงานแบบ ABS ที่เราใช้อยู่
ครับ
เป็นงานเป่าขึ้นรูปเลยเป็นใช้
อ๋อ
injection ขึ้นมาเลย
ก็คือเป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่ง
ตัวนี้ สั่งมาจากเมืองจีน สั่งเลยครับผมขึ้นรูปมาเลยครับ
อ๋อ ครับ
ครับผม
นี่แล้วก็จะมีสเกิร์ตด้านหลังนะครับจริงๆอเมร่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวผมว่านิสสันเนี่ยทำการบ้านมาดีเนาะเรื่องดีไซน์
ถูกครับยอดขายตัวชุดแรกของเราตัว Sport One ของนิสสันเนี่ยน่าจะ1,000 คันแล้วอ่ะ
พันคันก็คือตัวอเมร่าตัวเก่า
ผมขายไปแล้ว ใช่ครับ 1,000 ชุดขายไปแล้ว1,000
อ๋อ
ชุดผมขายไปแล้ว
โห สุดยอด
1,000 ชุดเรียบร้อยแล้ว
นะครับหล่อมากหล่อมากแล้วอย่างนี้ไฟหน้าเฮียเปลี่ยนด้วยไหมเนี่ย
ครับผม ไม่
อันนี้คือเขามาแบบนี้เลยครับ
มาแบบนี้อยู่แล้วครับตัวท็อป
อุ้ยไฟหน้าสวย
ครับ
ตัวท็อปนะครับโลโก้อะ
ตัวท็อป เหมือนกันตัวท็อปครับมีให้หมดแล้วใช่ครับ
มาแบบนี้เลยเหรออ๋อเป็นโลโก้แก้ว
เพราะเขามีเซ็นเซอร์ข้างในครับผมเขาจะมีเซ็นเซอร์อยู่ข้างใน
อ๋อ นะครับก็ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งตัวที่น่าใช้
ใช่ครับผมตอนนี้ปังอยู่ครับปังอยู่ปังอยู่
นะครับ นี่แล้วก็มีทีเด็ดอีกหนึ่งคันเป็นรถเฮียเอง
<laughs>
นี่เป็น i8 นะครับปกติเนี่ยเราก็ไม่เคยได้ถ่ายรถที่เฮียใช้ส่วนตัวเลยอันนี้เป็นรถส่วนตัวเฮีย
ครับผม
นะครับมีชุดแต่งเหมือนกัน
มีครับ
แล้วอย่างเงี้ยชุดแต่งเฮียทำขายปะ
เหมือนเดิมครับไม่ขาย
ไม่ขายด้วย
<laughs> ไม่มีขาย
ไม่ขายด้วย
ไม่มีขาย
อันนี้ศูนย์ก็ไม่มีขาย
ไม่มีครับผมครับ
อย่างอันอื่นเนี่ยชุดแต่งอันอื่นเนี่ย
ขายหมดครับ
ไม่มีขายตามร้านทั่วไป
ขายหมดครับ
แต่ต้องซื้อที่ศูนย์
ครับ
แต่อันเนี้ยศูนย์ก็ไม่มีขาย
ไม่มีครับยังเป็นความเป็น เป็นปาร์ตี้
S-SPORTY <laughs> นะครับ
<laughs> ขอเก็บไว้เป็นโลกส่วนตัว
นะอันนี้คือทำแต่งไว้สำหรับรถตัวเองเลยโดยเฉพาะ
ครับผมใช่ครับ
นะครับอันนี้ใส่อะไรไปบ้างเฮีย
ก็มีสเกิร์ตรอบคัน
ครับ
ดำฟ้า
คืออันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ชิ้นนี้
ชิ้นนี้ครับผมลิ้นครับผม
นะครับ แล้วอย่างพวกนี้เฮียได้ครอบได้อะไรอย่างงี้ไหม
สติกเกอร์ครับผม
อ๋ออันนี้คือทำสติกเกอร์แปะเข้าไป
สติกเกอร์เข้าไปครับผมแนวไฮบริด
ครับ
แนวไฮบริดเลย
อย่างชิ้นนี้นี่คือของตัวรถ
สติก ตัวรถครับผมชิ้นนี้เป็นตัวรถกันชนมาใส่
อ๋อของเฮียมีแค่ชุดนี้ชิ้นเดียว
มีแค่นี้แค่มีแค่ลิ้นครับผมทำลิ้นแค่รอบคัน
หูจริงๆคือคนเราอะถ้าเกิดว่าในหัวมีจินตนาการอะคือเนี่ยแค่ลิ้นชิ้นเดียว
ง่ายๆ
กับสติกเกอร์ที่เฮียเพิ่มเข้าไปมันทำให้รถเปลี่ยนมิติไปเลย
ครับง่ายๆครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
นะครับ โอ้โหนี่ก็เหมือนกันพวกนี้คือเราเก็บสติกเกอร์ใช่ไหมเฮีย
ใช่ครับเก็บรายละเอียด
นี่นะครับผมว่าเฮียมีศิลปะมากอะ
เก็บรายละเอียดเข้าไป
<laughs> นี่สุดยอด แล้วก็ด้านข้างเหมือนกัน
เหมือนกันครับผม
ด้านข้างมีแค่ชิ้นนี้เหมือนกัน
ชิ้นนี้เหมือนกันครับผม
นะครับ
อันนี้ก็ของเดิมเขาอยู่แล้วของห้าง นี่ของเขาอยู่แล้ว
ของเขาจะเป็นสีฟ้าอยู่แล้ว
สีฟ้าอยู่แล้วใช่ครับผมเราก็มาแต่งเติมอันตรงนี้ใส่สติ๊กเกอร์เข้าไปเขาเป็นดำสีรถเราก็ใส่สติ๊กเกอร์คาดเข้าไป
ครับ ครับ
เดินลายเส้นตรงนี้เข้าไป ครับผมคือเส้นฟ้าเนี่ยจะเป็นการเดินทั้งคัน
สวยงาม ครับอ๋อ
เดินทั้งคันให้ มีมิติ
นะครับแอบเห็นเบรก เบมโบ อันนี้ประมาณเท่าไหร่เฮีย
น่าจะ300,000เหมือนกัน
300,000เฉพาะเบรกหน้าเนี่ยนะ
นานแล้วนะ300,000เนี่ย
โอ
300,000 นี่ประมาณตอนซื้อรถแรกๆอ่ะ
้ ครับ
คันนี้เป็นคันที่8ของประเทศไทยมั้ง
เป็น i8 คันที่8ในประเทศไทย
ใช่ครับ
แล้วด้านหลังเฮียอันนี้ทำอะไรบ้าง
อันนี้ก็มีสเกิร์ตหลังครับผมสเกิร์ต เหมือนกันฮะลิ้นหลัง
ก็คือเป็นชิ้นนี้เหมือนกัน
ชิ้นนี้เหมือนกันครับผมแล้วก็สปอยเลอร์ท้าย
ครับ สปอยเลอร์คืออันนี้
ใช่ครับผมงานแปะ
รวมอันนี้ด้วยป่ะครับ
รวมอันนี้ด้วยครับผมเป็นชิ้นเดียวกันใช่
อ๋อ อันนี้ก็มีเฉพาะของเฮียคนเดียว
<laughs> ถูก ครับ
ปกติชุดแต่งรถพวกซุปเปอร์คาร์หรือว่าพวกรถสปอร์ตพวกเนี้ยถ้าเราเบิกต่างประเทศที่เป็นชุดแต่งแท้เขาเนี่ยคือจะแพงมากถูกไหมเฮีย
โอ้เป็นแสนนะ
อันนี้เฮียแต่งเบ็ดเสร็จอยู่ประมาณเท่าไหร่
อุ้ยหลักพัน หลักพัน
อุ้ยตลอมากอ่ะทำให้รถแบบว่าดูโอเคขึ้นมาอีกเยอะนะครับ
หลักพันหลักพัน
ไม่คิดจะทำขายบ้างเหรอเฮียแบบนี้
ไม่ครับ
<laughs>
ไม่ขายดีกว่า
เดี๋ยวซ้ำเหรอ
ขอเป็น S-SPORTY ขอเป็น
สุดยอด
S-SPORTY
นะครับก็ต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วสำหรับเฮียนะครับตอนนี้เนี่ยคือกำลังจะพัฒนารถตอบโจทย์ให้ครบกับรถที่มีขายในประเทศไทย
ครับ
นะครับเกือบทั้งหมดนะครับแต่ก็ต้องทยอยเพิ่มขึ้นไป
ถูกต้องครับใช่ครับผม ใช่ครับ
นะครับตอนนี้มีนาวาร่าแล้ว
ใช่ครับ
นะครับจะมีตัวสูงด้วยไหมครับเฮีย
ตัวสูงเนี่ยมีครับ
ชุดแต่ง มีด้วย
มีครับ4ประตู
เดี๋ยวไว้เรามาถ่ายกัน
ครับผม
นะครับโอเคสำหรับใครจะติดตามเฮียตอนนี้สามารถติดตามได้ที่ไหนบ้างครับ
YouTube Facebook
ครับ ฮะ
เว็บไซต์
ครับก็คือ
ครับผม
S-SPORTY เลย
ครับผม
นะครับเดี๋ยวผมจะมีช่องทางให้ติดตามด้านใต้นะครับยังไงก็สำหรับใครที่อยากที่จะได้ชุดแต่งนะครับเข้าไปที่ศูนย์
ครับ
เข้าไปที่ตามโชว์รูมได้เลยนะครับตอนนี้อย่างที่บอก
ครับผม
Isuzu Toyota Nissan Mitsu
ครับ
นะครับสามารถบอกได้เลยว่าขอชุดแต่ง S-SPORTY นะครับโอเคนะครับ
<laughs> ฝากอีกทีหนึ่งคือรถ2คันนี้
ครับ ครับ
ทั้ง Nissan Navara แล้วก็โตโยต้าเรโวครับผมจะไปเจอเป็นได้เนี่ยที่งานบางกอกมอเตอร์โชว์ที่บูธของนิสสันเองและบูธของโตโยต้าเองด้วยครับผม
ครับ ครับ นะครับก็สิ้นเดือนนี้แหละ
ครับผม สิ้นเดือนนี้ครับผม
นะครับในช่วงสิ้นเดือนมีนาถึงต้นเดือนเมษายนนะครับ
ครับผมต้องถือว่าเราได้รับเกียรติ ว่าเราเป็นสำนักแต่งคนไทย
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยมันมีแต่ถ้าเป็นโตโยต้าก็ต้อง TRD
ใช่ถูกต้องครับ
นิสสันก็ต้องนิสโม่แต่ครั้งเนี้ยเราได้รับโอกาสเป็นสำนักแต่งคนไทยจริงๆได้รับเกียรติขึ้นไปอยู่ใน
ครับ จอดในงาน
จอในงาน
จอดในบูธของเขา
ในบูธของเขาด้วยและเป็นชุดแต่ง
ใช่ใช่ ใช่สุดยอดมากอันนี้โอ้โหแล้วฝีมือคนไทยด้วย
อันนี้คือ ใช่ครับผมอันนี้เป็นความภูมิใจครับผม
นะครับ นะครับก็อย่างที่บอกแหละว่าก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเกิดใครจะขึ้นงานมอเตอร์เอ็กโปหรืองานมอเตอร์โชว์เนี่ยจะขึ้นไปอยู่ในบูธของแบรนด์ใหญ่เนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือจะต้องเป็นอยู่ภายใต้แบรนด์เขา
ถูก
แต่ตอนนี้ของเฮียที่เป็นชุดแต่งสามารถเข้าไปอยู่ในบูธได้แล้วถ้าใครอยากจะเจอตัวจริงครับไปเจอได้ในงานมอเตอร์โชว์สิ้นเดือนนี้
ต้องครับ ครับผม
นะครับโอเคแล้วเดี๋ยวไม่แน่ผมอาจจะไปเที่ยวด้วยอาจจะเจอกัน
ครับผมฝากสนับสนุนด้วยครับผม
นะครับโอเคนะครับวันนี้ต้องขอบคุณเฮียมากๆครับ
ครับผม
นะครับแล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรฝากติดตามด้วยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ